ขอดังๆเพราะไหมจ๊ะ เพราะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ พ่อพ่อแม่เวลาหนูไปงานต่างจังหวัดเนี่ย ขอบคุณค่ะ เวลาหนูไม่ถือไมค์เนี่ย หนูก็พูดเนอะ แต่แต่พอหนูแบบพูด หนูอ่ะเขาจะพูดหนูจะพูดว่ายังไงดี ถ้าเกิดว่าเวลาหนู จับไมค์ขึ้นมาแล้วอ่ะ หนูก็จะแบบพูดกลางไปอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้พยายามที่จะพูดกลางด้วยนะคะ แต่ว่าพอแบบพ่อว่าแม่พ่อว่าแม่เขาถามว่าแบบทำไมหนูพูดเหน่อจัง หนูก็บอกว่าหนูคนเมืองกาญ หนูคนหนูคนสุพรรณ คนเมืองกาญบ้านใกล้กันเขาก็พูดเน่อ เพราะหนูเพราะหนูบอกว่าทำไมมาช้า หนูก็บอกว่า รถหนูตกกระลุกมาเรื่อย เขาบอกว่ากระลุกคืออะไรลูก หนูก็อธิบายไม่ถูก หนูก็บอกว่า เนี่ยมันคืออะไรคะแม่ที่แบบ เป็นหลุมเป็นบ่อลงไปอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ตามถนนเขาไม่รู้จักค่ะรถตกกระหลุก แล้ววันนั้นหนูหนูเรียนอยู่คุณครูใช่ไหมหนูว่ากวาดห้องใช่ไหมหนูก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนหยิบไอ้นี่หน่อยเขาเรียกอะไรนะคะ วุ้นเต้ว <laughs> แต่ว่าคุณครูบอกวุ้นเต้วคืออะไร รู้จักแต่ที่ตักผงขยะใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าวุ้นเต้ว แล้วก็ตกรถตกกระหลุกเขาก็ไม่รู้จักนะคะ รถรถสาลี่เขาก็ไม่รู้จักค่ะเขาก็รู้จักแต่บ้านเรา รถสาลี่บ้านเราบ้านอื่นเขาเรียกว่าอะไรคะแม่แม่ รถเข็น อ๋อใช่ค่ะ ใช่ไหมรถเข็น แต่ว่ารถบ้านเราก็เรียกรถสาลี่ แล้วเวลารถตกหลุมก็เรียกรถตกกระหลุก อะไรอะคะ ทำไมเป็นงั้นนะคะแม่แม่ <laughs> ก็หนูก็ภูมิใจแหละค่ะที่เป็นคนเมืองกาญ แล้วก็สุพรรณบุรีก็เป็นดินแดนของราชินีลูกทุ่ง แล้วก็คุณพ่อ สายัน คุณพ่อสายันนะคะ ก็คนสุพรรณทั้งนั้นเลย พ่อไวยพจน์ด้วย พ่อสอนเพชรด้วย นี่สอนสุพรรณโชว์นี่นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์ของหนู หนูดีใจทุกครั้งนะคะเอ่อที่ได้ นำบทเพลงของพ่อครูแม่ครูนะคะ มาร้อง รับใช้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงนะคะ หนูภูมิใจทุกครั้งค่ะ หนูขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพลงส่งกำลังใจให้ครอบครัวพี่ทหาร ตอนนี้คงได้พักหน้าที่กันแล้ว ด้วยบทเพลงนี้ค่ะ